สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะสำหรับวันนี้ jk พาทุกท่านมารับชมกับรถเก๋งสวยๆ ราคาเบาๆนะคะ สภาพสวยเลยค่ะ สีสันเงางามทั้งคันนะคะ และทางด้านเอกสารก็มีให้ครบแบบพร้อมโอนด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะทุกท่านฟรีดาวน์นะคะ Nissan Sunny Super Saloon B สิบห้า ผลิตในปี สองพัน นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันหกร้อย cc เกียร์ออโต้ เข้าได้ปกตินิ่มๆนะคะ ขับขี่ดีค่ะ ไม่กระตุกนะคะ ขับขี่สบายค่ะ ราคาคันนี้นะคะ หกหมื่นห้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะคะ หรือต้องการซื้อสดได้เช่นกันค่ะทุกท่าน สีสวยเอกสารครบ แม็กแต่งซามูไรขอบ สิบห้า มีดีสเบรก สี่ล้อ มี ABS ค่ะ แอร์เย็น วิทยุดัง กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในตามนี้เลยค่ะ ตัดกับลายไม้สวยๆนะคะ กระจกปรับข้างเป็นไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ รถสวยพร้อมใช้ค่ะ มาพร้อมเงื่อนไขดีๆนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ไปใช้งานอยู่นะคะ ถูกใจคันนี้สามารถติดต่อไปดูตัวจริงได้ค่ะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรง และเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจค่ะ ทางด้านแอดมินก็เพียงมาแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อเราใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ